วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map marker นั่นเองนะคะทุกคนเราก็ไปหา marker กันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าเราได้ marker ไปกี่ตัวแล้ว โอ้60ยังไม่ได้ตัวอื่นเลยเหรอ ก็เราได้แค่60ตัวนะคะ เราไปเจอ marker ตัวใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปหาดูนะคะเพราะว่า
ได้ไปเลย
มันมีใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน
โอเคพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเดียว
นี่ไง marker ปลามันอยู่ในเนี้ย เราก็รู้แล้วนะคะว่าวิธีมันทำยังไงนะคะเพราะว่า เราไปดูมานะคะทุกคน นี่ ต้องกดอย่างนี้ ลองดูนะคะทุกคนนี่ไงปลามันหายไปแล้ว
กินข้าวกับ
ต้องลองดูนะคะทุกคน
หนังไก่เหรอคะ
อึ๊บอุ้ยกดยากมาก ตัวนี้ง่ายนะคะทุกคนตัวสีม่วง ตัวสีม่วงจะ ง่ายมากอุ้ยนี่ไงตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องรออุ้ย
จะหย่อน
เมื่อไหร่มันจะขึ้นมาทุกคนอุ้ยนี่ไง อุ้ย ฟองอากาศ นี่ตัวสีฟ้านะคะตึ๊ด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 โอเคสีชมพู มีอีกไหมอ่ะ นี่ตัวสีอุ้ยเลย อุ้ยหยิบยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยตัวนี้ ทำไมมันอยู่ใกล้เรามากแต่เราหยิบมันไม่ได้อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้ว มาดูนะคะว่าครบหรือยัง อุ้ย ครบแล้ว ครบแล้วเอาได้เลย อ่ะทำไมเราเอาไม่ได้ทุกคน
เริ่มจากพี่โรด
ลองกดดู นี่ได้แล้วหุยคืออันนี้ง่ายมากทุกคนอันนี้น่ารักมากทุกคนเราชอบ ไปตัวนี้มากเลยทุกคน ลองไปดูอีกนะคะทุกคน ไปหาตัวไหนดีทุกคน เราได้กันไปหมดแล้วอะ ง่ายเหรออันนี้เป็น marker ล่องหนนะทุกคนดูที่ เฮ้ย เราลองไปดูที่ obby กันเถอะตรงนั้นน่ะมันมีนะคะทุกคนแต่ว่าเราเห็นตั้งนานแล้ว เฮ้ยปุ่มตายอะไรเนี่ย อันนี้เรากระโดดไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปเอาต่อนะคะคราวนี้เราต้องชนะให้ได้เพราะว่าเราก็เคยเล่นแล้วแต่ว่าเรายอมแพ้ค่ะเพราะว่าเราเล่นไม่ได้เราตกตลอดเลย เราตลกมากทุกคนเราเล่นไม่ได้เราโมโหเลยก็เลยไม่เอาเลยยากเกิน ยอมเลยนะคะ โอ้โห เสียดายอ่ะตกนะคะทุกคน คือแบบ มีแบบเขาไปได้ก็เขาถ้าใครไปได้ก็คือแบบเก่งมากทุกคน โอ้กลิ่นอะไรเนี่ย แล้วก็มีตรงนั้นอีกนะคะเราเห็นแล้วนะคะแต่ว่าด่านนั้นเราก็ยอมแพ้เหมือนกันนะคะเพราะว่า มันเป็นแบบเป็นทางล่องหนทุกคนเป็น เป็น แบบมันแบบมันล่องหนนะเป็นทางล่องหนแล้วเราไปแล้วมันไอตรงที่มันใกล้ๆมันแล้วอะ ใกล้ๆ marker อะมันเราไปไม่ได้ไงทุกคน ก็เลยยอมแพ้ค่ะดิฉันยอมแพ้ค่ะ ก็ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนอึบอึบเฮ้ยได้แล้ว ก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ฮึบเอื้อเฮ้ยได้แล้วทุกคนเราไปได้แล้ว ดีใจมากนะคะเพราะว่า ด่านนี้แหละที่เรามาไม่ได้ไอ้ตรง สี่เหลี่ยมตรงนั้น ก็ไปเลย วู้อ่ะอ่ะเฮ้ยเจอ marker ตัวนี้ด้วย คือ marker อะไรอ่ะทุกคนมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ <laughs> แกนี่ซ่อนดีมากเลยนะทำไมมันไม่เป็นหน้าโหดแบบที่เราเห็นนะ นี่โอ้โหมีอีกเหรอ อึ๊บเอือ ฮึบ ตึงอ้า อุ้ยอ้าวมันเริ่มใหม่ให้ด้วยอุ้ยดีตึงเห็นไหมอุ้ยเท่ทุกคน มันมีโอกาสด้วยนะ กดได้ด้วย อ่ะ marker แล้วเราจะได้ไหมอ่ะ ทำไมเราไม่ได้อ่ะทุกคน หรือว่าเป็นไอตัวแดงอันนั้นน่ะที่เราได้อ่ะ น่าจะไม่ใช่หรอกมั้งเพราะว่าสีมันไม่เหมือนกันเลย ว้าได้แล้วกับ marker obby marker ใช่ไหมทุกคน obby marker ถูก แล้วจะไปยังไงเนี่ย อ้าวโดดลงเหรอ นี่ได้แล้ว เราอยากไปตรงท่อตรงนั้นมากเลยนะคะทุกคนเราก็จะลองไปดูนะคะว่ามันจะได้ไหม ไอหัวมาคุย ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าสีเขียวๆตรงต้นไม้อะทุกคนเฮ้ยเราเจอ marker ตัวใหม่เลยทุกคนไม่ใช่ตัวใหม่นะทุกคนเป็นตัวเก่าเนี่ยแหละแต่ว่าเราไม่เห็น เราก็มาตรงนี้บ่อยมากแล้วนะ เราจะขึ้นไปยังไงล่ะ ต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมอ๋ออยู่ตรงฝั่งนู้นลืม โอ้โหแล้วจะใครจะไปขึ้นได้เนี่ย มันน่าจะมีทางเชื่อมต่อ อ๋อไม่ใช่ มันน่าจะมีทางเชื่อมต่อกันนะทุกคน ว่าไหม แต่ว่าเราลองไปดูตรงโรงงานก่อนไหมเพราะว่าตรงโรงงานน่ะเราอะ ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะแต่ว่า เราเห็นโรงงานนะแต่ว่าเราก็ว่าน่ะมันน่าจะมีนะแต่ทุกคนแต่ว่าเราไม่อยากเข้าไปนะคะ อุ้ย marker ตัวนี้เจอหรือยังเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ข้างล่างอะ เนี่ยไงเห็นไหม เห็นแล้วทุกคนอันเนี้ยต้องทำให้มันยิ้มมันถึงจะ ให้เราเก็บมันได้แต่ว่าเราไม่รู้มันจะทำยังไงอะทุกคนเราก็เลยแบบไม่เอาเลย เฮ้ยตัวนี้ ก็กระโดดไปเลยนะคะทุกคน เพราะว่า จริงๆกดตรงนี้ก็ได้แหละใช่แต่ว่าเราขี้เกียจกดนะคะ มันแบบ จริงง่ายมาก เราก็จะลองดูนะคะทุกคน ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เราได้ไปกี่ตัวแล้วฮะโอ้โหแป๊บเดียวได้เลยเหรอ ตรงนี้ มันต้องเล่นอะไร ตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้เราเห็นอยู่นะทุกคน ไอ้ตู้ปลาตรงนี้ก็ได้อยู่แล้ว นี่อ้าวอันนี้ได้หรือยังเนี่ยงงมาก ได้แล้วเหรอ ทุกคนเราได้แล้วเหรอเรางงมากเราจำไม่ได้เลยเพราะมันมีหลาย marker มากเฮ้ยนี่อันนี้เราก็เห็นเหมือนกันอันนี้แต่ว่าเรายอมแพ้ไงทุกคนแต่เป็นคนที่ยอมแพ้เก่งมาก นี่ทุกคนเห็นไอ้ตัวนี้ไหม อันนี้เราได้แล้ว ก็ใช้มันเป็นทางขึ้นได้ อ้าวแสดงว่าไอ้คนนั้นมันก็ได้ใช่ไหมเพราะ มันก็เห็นมันก็ขึ้นทางนี้เหมือนกันทุกคนโคตรเท่อะ ชอบมาก โอ้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนที่กระโดดเก่งมากนะคะแต่ว่าพอเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เราก็ลืม Roblox ไปเลยทุกคนใช่ลืมมากโคตรลืม โอเคมาดิฮึบเอื้อ มาถึงคนบนฟ้า แล้วก็ มีอีกนะทุกคนตรงไอ้สายฟ้าตรงนั้นน่ะใช่เราก็มาแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเรายอมแพ้ไงล่ะ ตกไหมอ่ะ
ไปปิดรั้วให้พ่อหน่อย
มันต้องไปทางนู้นพ่อ จะต้องไปทางนู้นทางไหนเนี่ยจำไม่ได้เลยเนี่ย marker อะไรเนี่ย marker อะไร <laughs> marker ก้อนเมฆ แล้วไปทางไหนเนี่ย นี่ไง เอ้ากระโดดไม่ได้เหรอ หู ทุกคนโอ้ยทุกคนเท่มาก โหทุกคนต้องรีบไปนะคะ เห็นผึ้งอะไรไหมทุกคน เฮ้ยจริงตรงสีชมพูตรงนั้น นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกทุกคนที่เรายังไปไม่ได้ก็คือมันต้องย้อยลงไป นี่เห็นไหมเห็นถ้ำอะไรไหม ไอ้จ้ะไอ้จ้ะเฮ้ยเข้าได้เฉย อยู่ดีๆก็เข้าได้อะขนาดอันนี้คือเราเพิ่งย้อยครั้งแรกนะทุกคนทำไมถึงทำได้งงมาก ขนาดเพิ่งย้อยครั้งแรกยังทำได้ทุกคน โคตรเท่ ทำไมคนอื่นเขาเกลียดการย้อยกัน โห โห ถ้ามันเปลี่ยนไปจริงๆ อันนี้ยังไม่เคยมานะ โอ้ อุ้ยอะไรอยู่ในเนี้ย <laughs> อยู่ดีๆก็เจอ ลงไปทางนี้สิโอ้เขาไปหาทางนี้นี่นา ทุกคน เราจะลองเข้าไปในทางนี้กันนะคะอุ้ย ไม่รู้ทางไหนก็เลยกลับไปที่เดิม มันต้องมีสีบางอย่างอ่ะ ตรงนั้น
เนี่ยไปหาเห็น มันดาวเคนอ่ะ
เราอยากไปตรงที่มันลอยได้ตรงนั้นนะคะทุกคน
แล้วเขาไปหาเห็ดอยู่เฮือน
เราจะลองไปดูกันนะคะ
มาดามเคนเฮ็ดอยู่เฮือน
อุ้ย หาอะไรที่แบบมันแปลกประหลาดได้ไหม
เฮ็ดในเตาเก็บอ่ะ
ได้
เอาเข้าไปเฮ็ดเฮ็ดได้ยังเห็นบ่
ไปกันทุกคน ตรงไหนเนี่ย
แสดงว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์แหละ
ตรงนั้นไม่ใช่นะ พ่อแม่
วัดใหญ่
ทางนั้นมันทำยังไงได้อะ ไปตรงขนมหวานดีกว่า ขนมหวานมีอะไรฮะฮะ เฮ้ย
นี่เข้าไปสัก
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงข้างแกงชัดๆเลย
เจออีกแล้วเหรอ โอ้โห
แกงจะไม่
เร็วเกิน
เหี่ยนะ
ทุกคนเราไปเจอ marker ไอตัว ตัวนี้เจอไปแล้วไม่ใช่ดิ
อันเขาเนี่ย
เราไปเจอตัวไหนเนี่ย ทุกคนแบบอยู่ดีๆก็เจอทุกคนใช่ใช่
ทำไม คนร่างกายไม่คน ถ้ามีคนโดนอะไรสิ่งมันควรไม่มีตรงนี้
เราจะพาทุกคนไปหานะทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูว่าเราได้ตัวไหน
คนลงยูทูบอ่ะ
พอดีเรามาตรงเนี้ยทุกคนแล้วเราก็ตึ๊บลงไปเลยแต่ว่าตอนนั้นน่ะเราแต่ว่าตอนนั้นเราเงี้ยเนี่ยเราเดินนะเราเดินปึ๊บตึ๊บเราก็ไม่ตกนะทุกคน
แต่คนนี้ อยากกิน
แต่เนี่ยเราเจอไอ้ตัวนี้เฉยเลยทุกคนให้ดูชัดๆเลยนะคะ
อันที่
กินมัน
ขึ้นกัน
กินอะไร
มันจะบอกเขา
เราจะไปหาไอ้ตัวที่มันยากๆอ่ะทุกคน
เราต้อง
ที่มันเป็นแคดดี้ไอตัวเนี้ยนะคะ ทุกคนเพราะเรารู้ที่ของมันแล้วแต่ว่าเราไปไม่ได้นะคะทุกคน ไปทางไหนมันถึงจะดีอะทุกคน อุ้ยใครอะ marker เหรอ เข้าไปในนี้กัน ได้หรือยังเนี่ย น่าจะยากได้แล้ว เฮ้ยมาสัญลักษณ์ กดไปเลย เอาอีกดีกว่า
ส่งไป
มันสิมีจะได้เลย อุ้ยนี่ไง ทางเนี้ย แล้วจะไปทางไหนได้ทุกคน
9 ชั่วโมง9 ครั้ง
ทำไมพี่แป้งเขาไปได้อะ
9 ชั่วโมงต่อครั้ง
ตรงไหนดีที่มันเข้าได้
ชั่วโมง
ทุกคนเราจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องไปทางไหนทุกคน
ไม่มีอะไร
เนาะ
ทำไมถึงยืนนิ่งขนาดนั้นอะ
9 ชั่วโมงชั่วโมงละคน
ทางนี้กัน
แล้วถ้ามีทุกชั่วโมงก็ดี
ทางนี้ไหม เอ้ยนี่ไง อ่ะเอ้าทุกคน
เราจะไปวัดไกล
อยู่ดีๆเราก็ตายอะไรครับเนี่ย
แต่ว่าวัดใน วัดในถึงก็จะไปวัดใน
อะไรลูกกลมๆตรงนี้มันหายไปไหนอะ
ถ้าเธอสุนทร ก็สุนทร
ตรงนี้อ้าวหายไปไหนอะ ลูกกลมๆหายไปทุกคน
ว่าสุนทรวัดในแล้วคือว่าไปวัดไหน
ไปดูกัน ว่าเราจะได้ไหม ตรงนี้
พอมันมีของต้องสุนทรไหม
ตรงนี้เหรอ
อยากไปไหว้
เอาไม่ได้ทุกคน
พระท้าวเวสสุวรรณ
เราอยากไปหา marker ตัวไหนไปดูกัน marker เหรอ marker ฟอง
ทองมาไว้นั้น
เฮ้ย
ที่ไม่ขอ
ทุกคนอันนี้
ไม่คอยและทุกครั้งยัง
ระดับยาก เฮ้ยยากจริง
แต่นานๆทีจะเจอพระอาจารย์
คำใบ้เหรอ พ่ออันนี้อ่านว่าอะไร
ฮะ ฟอกอคืออะไรอ่ะ I forgot เหรอ I forgot ฉันลืม
ฮะ ทุกคนไม่รู้นะคะ หาตัวไหนดี เฮ้ยลูกอม พ่ออันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
ภายในตัวเอง
อ๋อ รู้แล้วตัวนี้มันอยู่ไหน รู้แล้วโห โห ยากเหรอ
ทำไมไม่คิด
โหเท่อะ ไงตัวนี้เราได้ไปแล้วนะยากนะเนี่ย แล้วก็จะไปกันนะทุกคนเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนที่มันเป็นแบบ เป็นลูกอมสีม่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนแต่บางทีมันอาจจะใช่ก็ได้นะเพราะมันเป็นแบบรูปร่างสีชมพูแบบรูปร่างสีม่วงอะเห็นไหม ตรงนั้นเลยทุกคน
วัดดาวดึงพระรามแปด
ใครอยู่ใต้น้ำเนี่ย อยากไปเล่นนั้นอีกมากเลยไอปลานั้นมันสนุกมากทุกคนแบบ ปลามันดื้อมากปลาแล้วปลามันก็น่ารักด้วยทุกคนอุ้ย
เดินไปวัดไง ทีนี้ก็มีเกจิอาจารย์และเกจิอาจารย์
ทางนี้เดี๋ยวค่อยขึ้นไปนะทุกคน เอ้า นี่ไงปุ่มตายเนี่ย <laughs> พอไปแล้วก็จะตายแล้วก็จะได้ไอตัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ
แล้ว มันก็ มีเกจิอาจารย์มาสามองค์ มาทำให้
ลูกอมใช่ไหมลูกอมสีม่วงเนี่ยลูกอมสีม่วงเนี่ยเลยทุกคนเราจะลองไปดูกันนะคะทุกคนหาทางขึ้นให้ได้ก่อนเถอะ
แล้ว ทีนี้ก็มีคนคนหนึ่งรู้สึกว่า อยากได้เลย ขอเข้าไป
น่าจะตรงเนี้ยน่าจะได้อ่ะ
กราบได้ไหมอย่างเงี้ย
อุ้ย ตรงเนี้ยขึ้นน่าจะไม่ได้อ่ะ
พอไปเข้าไปกราบทำให้ แล้วเห็น เพิ่นให้รู้ด้วยพระเฮ็ดหยัง
ลองไป สีเขียวตรงนั้นกันก่อนนะเผื่อมันจะเชื่อมต่อ
แล้วพระก็บ่ยอมเว้าหยังเลยมีของ
เนี่ยคนนี้ยังอยู่อ่ะทุกคน
เพิ่นบอกว่าถ้ามี
ทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้ทางนี้
โอกาสให้ไปหาที่ วัดไปไหว้พระอินทร์
ก็ทางนี้ด้วยเอ้าใครอ่ะเอ้ามาได้ไงอ่ะ
มาเฉลยว่าเคยเป็น
โอ้
อดีตชาติเคยเป็นแม่ลูกกัน
กับใคร
กับพระ
เอ้าอยู่ดีๆก็มาเกิด
กับเกจิอาจารย์ อายุ27แต่เป็นเกจิอาจารย์แล้ว
มาดามฟินอะไร
นี่ไงสีเนี่ยทุกคน
เออเป็นแม่
ฮึบ ตึงเอ้า
อดีตชาติแล้วเป็นแม่พระองค์นี้
กระโดดไม่ได้โอ้โหเราจะไปงี้เนี่ย
มาดามฟินนะ
อืม
ต้องตกใช่ไหมโอเค
แต่เพิ่นบ่เว้าออกกล้อง
ตก
แต่มาดามฟินมาเว้าออกวิดีโอนี้
ลองดูนะทุกคน เอ้า ทำไมถึงมีคนเดิมอ่ะ ทุกคน เอาเราย้ายที่อีกนะ
เพิ่นก็ไปไหว้ไงไปไหว้ที่วัดตอนที่
นายแกล้งเราหรือเปล่านาย
เดินไปทีนี้ไปขอ
เอ้าเนี่ย
ไปไหว้พระอินทร์ขอได้
อะไรครับเนี่ย นี่
ให้ได้
ฮะ
5 ล้านแต่ได้เยอะกว่า 5 ล้าน
ได้แล้ว เนี่ยไง ตัวนี้แหละทุกคนที่เราตามหาแต่ทำไมมันเป็นสีฟ้าล่ะ
แต่เพิ่นบอกว่า
ใช่ไหมใช่มันเป็นสีฟ้าทุกคนดู
ขอกับไข่แล้วอะ
สีฟ้าแล้วดู
แต่เฮ็ดจั่งใดฮะมัน
โหโคตรที่โกงอ่ะ
เวอร์เวอร์กว่า คือให้รู้ว่ามันได้แต่
เราจะไปหาตรงที่แบบ
อืม
ตรงสีชมพูกัน ไปตัว
5 ล้าน50ล้าน
อ๋อ ต้องขึ้นไป บนสไลเดอร์ใช่ไหม
อืม
เราจะลองขึ้นไปดูนะคะว่ามันจะมีหรือเปล่า
เพิ่นก็เลยมาทำมาบุญ
เราอยากไปตรงนั้นนะคะทุกคนถ้าใครแบบ
ตามสัจจะ ล้าน
รู้ว่าแบบมันไปทางไหนก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ล้านห้า ล้านห้าแสน
อืม
ขอเราได้นะ
ตรงนี้แหละ มันต้องย้อยตรงนี้ปึ๊บ ได้แล้ว ก็ตรงนี้แล้วก็
จะไป ไปใกล้ๆนี้ก่อนนะ
ฮึดตึงโอ้ได้แล้ว
ขอ
ไปไกลๆน่าจะมีโชคลาง
หุยตัวนี้น่ารักอะทุกคนไหนดูสิ ได้หรือยังเนี่ย ได้หรือยังเนี่ย
ไปให้ฟังจิตขอจริงๆไป
เฮ้ยทุกคน เนี่ยเราอยากได้ที่สุดเลยเนี่ย มันต้องหาตรงไหนอะ
ตั้งแต่สอน
ลองไป ทุกคนเราว่าเรา ไปเจออีกแล้วทุกคน เพราะว่าเราไปรู้มา จากใครก็ไม่รู้จะไม่ได้
เออสักวันจะได้สอนเอง
ซึ่งมันจะอยู่ร้านตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้เลยเราจะลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ ก็
เนี่ยคนนี้ก็ไปนะไป
ถาม ของตกปลา
ไปด้วยกัน
แล้วก็
แล้วมาดามฟิน
ดูจะถามอะไรได้อีกไหม
ก็จะแบบเหมือนจะ
เดี๋ยวก่อนทำไมมันไม่ให้ตอน
ว่าที่วัดนี้มีคนมาทำบุญหลายๆช่วยสร้างวิหารกับอธิษฐานกับ
ถามอีก มันจะกดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็
เออพระอินทร์ว่า
อ่ะลองถามนี้ดู
ให้ไปดลใจคุณมดอีมดดำ พออีมดดำเป็นคนเสื้อแนว
อ่ะ
อย่างก็เลยบอกเอา พี่หอมกำลังโทรมา
ทุกคนมันจะมี marker ไอตัวนึงอ่ะ
ว่าไปวัด ไปวัดนี่
ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ในไหนสักที่เนี่ยเลยแต่ว่า
เมตาอะไร
เฟอร์ดี้จ๋า
ทำไมเราคุยกับคนนี้เราคุยไม่ได้
เฟอร์ดี้จ๋าไปปิดอันนั้นรอยพ่อหน่อยกากบาทรอยพ่อหน่อย
เอ้าไม่ใช่
หน้าจอ
ฮะ ทุกคน
ท่าน
มันมีมา
ใจหนูแล้วหนูไปทำให้พ่อ พ่อชอบเล่น
ทุกคนแบบ
ขี่หลังกัน
มันจะคุยไม่ได้เลยอ่ะ
โอเค
ทำไมอ่ะเอาเล่นแค่ เอาทำครั้งเดียวก็คือ
เอ้า เอ้ามันจะมี marker นึงไม่ใช่เหรอ
เอาสองครั้งก็คือ พ่อขี่หลังตรงนี้แล้วก็
โอเค
เออลงไปหากันเถอะ
โอเค
ทำอย่างนี้
โอเค
อืม
เฮ้ย ลองไปหาตรงนี้กันทุกคนมันมีบันไดขึ้นด้วย ถ้ามีบันไดก็ต้องมี marker
โอ้กางเกงใหม่กางเกงใหม่นั่นน่ะ
เจอเลยอ่ะ โอ้โห
เอ้ย
แล้วมดดำแกจะพาอีเนี่ย
ขนาดเพิ่งมาเล่นนั้นเนี่ย
อะไรอะที่
ตรงนี้ไม่ใช่ดิแล้วจะออกยังไงเนี่ย
คนเนี้ย พาคนเนี้ยไป
โอ้ยทางยังไงเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรอยู่ในเนี้ย
บอกห้ามวัดมีแต่ผี
เข้าได้ไหม
ผีเยอะมากผีหินเป็นสีทองอ่ะ อย่าไป
เฮ้ย ทุกคน
คนเนี้ยเหรอ
ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า
อืมแล้วแต่ข้างในคนล้วนๆเลย
นี่ไง สี
ข้างในอะของจริง
สีแดงๆอ่ะทุกคน
ข้างในมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยลองเข้าไปกัน ตึง เน่ได้แล้
แต่ข้างนอกอะคนสีทองไป
ว ทุกคน เราเป็นคนที่ช่างสังเกตมาก
แล้วคนที่ไป
ดูดิ แล้วดู ออกไม่ได้อีก
ไม่อะไร
ออกไม่ได้นะทุกคน
ที่ไหนเนี่ยวัดไหน
เราก็ต้องกลับมาใหม่
ที่วัดไงวัดดาวดึงส์ไง
อ้าว อยู่นี่เหรอ
ไปไกลเหรอ
วงกลม
เออที่มาดามพิมพ์ไปอะ
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย 70 โอ้โห
เป็นอะไรลูกผู้ชาย ไปเจอกันที่วัดไงเมื่อสองเขาทำพิธีบวงสรวง
อยากหาตัวไหนสักตัวเนี่ย
อืม
พอเจอเกจิไปแล้วพอนี้ก็ไป
โคตรยากเลยนะเนี่ย
เออ
เราไปหาตรงไหนดี โอ้ย
ไปขอกับพระอินทร์
เยอะหุย Among Us ทุกคน
แล้วไม่ไปขอเลย
อวกาศ
พ่อไม่ได้ไปไม่เคยไม่เคยไปไป
อวกาศเหรอ
ไม่มีไปขอไป
ที่อวกาศมันอยู่ไหนอะทุกคน เราจะลองไปดูก่อนนะ อวกาศ ตรงนั้นหรือเปล่า บางทีมันอาจจะเป็นยานอวกาศก็ได้ <laughs> ใครคิดว่าเป็น
มาดามพิมพ์หา
ยานอวกาศนี่คือแบบ
ไปเลยมีคนนั้น
จินตนาการล้ำเลิศ ทุกคนเราจะไปตรงนั้นก่อนเลยนะทุกคน
เดี๋ยวแล้ว
เพราะตรงสีชมพูตรงนั้นอ่ะ
อยากให้ทีเอา
มันยากมากแบบ
เอาสิ
ใครไปได้นี่คือเก่งมากเลยนะสำหรับเรานะทุกคน เพราะว่าเราไปไม่ได้เลยนะคะ เล่นมาตั้ง10รอบแล้วยังทำไม่ได้
สองเดือนแล้ว
ต้องเดินตะลุยไปอย่างเดียว
หนีไป ไม่อยู่
โอ้ตก
วัดใหญ่
เราเดินริมเกินทุกคน
มาดูก่อนมานี่เห็นไหม แสดงว่าเขาไป ดูอะไรลูก อืม แล้วก็มาวัด
โหใครจะไปได้เนี่ย
วัดใหญ่ วัดใหญ่
ทุกคนทำไมเราไปไม่ได้ หาตรงไหนดี
แล้วไอ้ เนี่ย
ทุกคนอุ้ย
ไอ้แก้ว
เฮ้ย
พระอินทร์ที่
เฮ้ยทุกคน
เพิ่นตกแช่ให้แจ้
มันต้องไปทางไหนอะตรงน้ำเหรอ
งไอ้
อุ้ย
พนักงานถูกหวยเป็น
เฮ้ย จริง ตรงน้ำเหรอตรงสระน้ำใช่ไหม
ถูกหวยเป็นสาม
ตรงสระน้ำอะทุกคน
คน ดุจัง
จำได้หรือเปล่าเพราะว่า
รอดขึ้น
ตอนนั้นเราไปเห็นอะไรลึกลับลึกลักอะเอ้ยไม่ใช่ นี่ไง
อุ้ย
ตรงนี้แหละ
ไอ้คนรวยอะไรก็มีด้วย
โดดลงไปเลย
ว่าเขารวยอยู่แล้วไง
ต้องไปได้สักไหนสักที่เนี่ยแหละ ฮะ
กูไม่เชื่อมาก
เป็น marker เหรอเพื่อน
ไม่เชื่อมากสังเกตดูตัวเองด้วย
<laughs> อยากเล่นเนี้ยลองมาเล่นไหมทุกคน มันเล่นไม่ได้มันเล่นได้แค่รอบเดียว
ถึงกูไม่เชื่อศาสนามันเป็น
มันต้องไปทางไหนทุกคน งงมาก
ลูกศิษย์ ไม่รู้
ตัวนี้ ได้หรือยัง
ไอ้ถึงว่า
น่าจะได้แล้วนะทุกคนเพราะว่าเราเอาไม่ได้
เป็นลูกศิษย์ที่สมมุติต้องมีคนบางคน
เราก็จะลองไปดูนะคะว่า
นี่ให้ดูเก็บ
เฮ้ย นางไงมีคนขึ้นไปแล้วทุกคน
สมมตินะเวลา
รับรองนะคะโมโหแน่ๆเลยนะคะ
เกิดมา
ตัวนี้ก็จะฮะได้หรือยังเนี่ย
มาดูในไอ่
นี เอ้ย
เออ
ทุกคนเห็นอะไรปะตรงเนี้ย
มีแต่ อันนี้ ที่เขางัดกันอยู่ไง
น่าจะ
ใช่
น่าสมบูรณ์
เฮ้ยตรงนี้ให้เราทำอะไรทุกคน
ไอ้กิ้งกับ
สวัสดี
ไป
ตาใครใคร ไอ้กิ้งยังว่าอย่างเก่งนี่แหละ
นิดเดียว ทำไม
ไม่เห็นจะโอ่งเนี่ย
อ่ะ บันได บันได บันไดเหรอ
ใครเอาทุกด้านเลยเพื่อชีวิตตัวเองคืออะไรชาติอะไร
บันไดเหรอ
เอามาทุกทางคิดแบบนี้
บันไดคืออะไร โอ้
อย่าขวางโลก
ว่าแล้ว อาจจะตรงนั้นก็ได้
ฝั่งลงไหน ป้า
ไม่เชื่ออะไร
ทุกคน เนี่ยเราอยากไขรหัสอันนี้มากทุกคนแต่เรา
ไม่เชื่อไม่เชื่อมันคิดยังไง มีเปิ้ลบังคับให้มือเชื่อในแบบความคิดว่า
ไขรหัสไม่เป็น
ฉันไม่คิดว่า
ได้ไหม
เอาทุกทาง
ไม่ได้เหมือนเดิม
เอาทุกครั้งก็ทำได้ทำไมพ่อทำได้
เฮ้ยทุกคนทำไมเราเลื่อนไม่ได้อะ
คนรวยเขายังทำกันเลย
เราเป็นอะไรเนี่ย ทุกคนเราเป็นอะไรเนี่ย
ทำก็ทำไงพูดอะไรก็อะไร
ทุกคนเราเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะอ้าว
มีมันแบบ
ทุกคนเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ขอเข้าใหม่ก่อนนะคะ
ไอ้ ไม่เชื่ออะไร
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Great and Ferry Channel ด้วยนะคะทุกคน ก็บ๊ายบายนะคะ